孝顺的小乌鸦 ลูกอีกายอดกตัญญู 这几天，乌鸦妈妈艰难地飞回了窝里。可是它的翅膀受了伤，无法出去觅食了。ในวันนี้แม่กาบินกลับรังอย่างยากลำบาก ปีกของมันบาดเจ็บและออกไปหาอาหารไม่ได้อีก 这时，乌鸦哥哥出了个主意，不如我们轮流照顾妈妈，轮流出去找食物吧。ในเวลานี้พี่อีกาเกิดความคิดว่า พวกเราก็ผลัดกันดูแลแม่ และก็ผลัดกันหาอาหาร 从此，别的动物们每天都会看到三只小乌鸦在树林里飞来飞去。ตั้งแต่นั้นมาสัตว์อื่นๆจะเห็นอีกาสามตัวบินวนไปมาอยู่ในป่าทุกวัน 在小乌鸦们的精心照料下，乌鸦妈妈的病好了起来。她对孩子们说：“你们真懂事啊！”ภายใต้การดูแลอย่างระมัดระวังของลูกอีกา แม่กาก็หายดีขึ้น มันพูดกับเด็กๆว่าพวกลูกเก่งมาก 妈妈，现在我们长大了，只是做了我们应该做的事。小乌鸦们异口同声地说：“แม่ครับ ตอนนี้พวกเราโตแล้ว ก็แค่ทำในสิ่งที่พวกเราควรจะทำ อีกาตัวน้อยพูดพร้อมกัน 孝顺的小乌鸦的故事很快在森林里传开了。小乌鸦们成了其他小动物们学习的榜样。เรื่องราวของลูกอีกาตัวน้อยแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในป่า อีกาตัวน้อยกลายเป็นแบบอย่างของสัตว์เล็กอื่นๆ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ